สวัสดีครับพี่น้อง f อซแฟนครับแฟนช่องพอใจดีสุผู้สุคนพี่น้องครับเมื่อนี้พอใจดีสีภาพไปตามแนวทางนะครับของปูซีหนึ่งพี่น้องนะครับแนวทางปูซีหนึ่งสีเป็นอย่างไเมาเบิงย้อนหลังของวันที่18พฤศจิกาสองห้าหเจดนาอพี่น้องเนาะ วันแนวทางของปู่สีหนึ่งเข่าหรือหลุดพี่น้องนะครับสิบแปดที่ผ่านมานะครับปู่สี่หนึ่งน้อพี่น้องนะเนาะเดี๋ยวพี่น้องนี่คือแนวทางปู่สี่หนึ่งพี่น้องวันที่สิบแปดพฤศจิกาสองห้าหกเจ็ลาวพัฒนาปู่สี่หนึ่งวิ่งบนล่างสี่กับเจ็ดฟันไปที่เจ็ด จะจับสี่ศูนย์พี่น้องฮพิษและพี่น้องนะครับรุดนะพี่น้องรุดเบิดเลยทั้งวิ่งทั้งจับคู่พี่น้องบ,บ่เป็นหนังพี่น้องนะครับยนวทางเพิ่นกะถือว่ามีเขา่ามีรุดพี่น้องนะครับเนาะพี่น้องก็่ะเสียใจนะครับจังได้กระหกสำนักกะหายเพียให้น้องเต็มอิ่มกันอยู่แล้วนาะอมีปูซีหนึ่งรุดผูเดียวพี่น้องนะครับ อาจ,จิเป็นมือนีเพื่อนสิมาบทมาลางกระโบรูคือกันแนวทางเพื่อนก็นมีที่เด็ดคือกันพี่น้องนะครับมีดีเหมือนกันนะครับยูทีพีที่น้องจิตัดสินใจมือแรงนี่ว่าจะติดตามปูใดอาจารย์ใดพี่น้องนะครับขอฝากปูซีหนึ่งไว้นำแนกนแล้วกันในกำลังใจเพื่อนพี่น้องนะครับมาติดตามเพื่อนเลยพี่น้องวันที่ยี่สิบพี่น้องอวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนะครับ วันที่ยี่สิบพฤศจิกาสองห้าหกเจ็ดเดยอยวใส่วันที่ก่อนพี่น้องวันที่มวนที่ผ่านมาอาจสะบเป็นมือของเพื่อนพี่น้องอาจมือนี้อาจเป็นมือของเพื่อนที่มือแตกทั้งมนทั้งล่างกับบัวบัวใดพี่น้องนะครับวันที่ยี่สิบพฤศจิกา สองห้าหกเจ็ดมันเป็นเทือไปเทือมั่นอยู่ได้พี่น้องนะครับบดเข่ากับเขา่าบดรุดกันรุดคือกันพี่น้องนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปได้เ,ดเบิดพี่น้องเมื่อนี้พอใจดีสิฟันทงคงสุด้ายได้พี่น้องเด้อพี่น้องเตรียมตะกกดไหลกดแชกันเลยพี่น้องนะครับลาวพัฒนากดไหลกดแชกันลายๆาพี่น้องนงครับล่างใจกันลายๆนะครับ เจลมีกําลังใจสู่นต่อไปเล,ลาวพัฒนานะครับเจลิมีกําลังใจพี่น้องเจล้มีกําลังใจที่สุดเลยพี่น้องนะครับพี่น้องพอใจดีสู่ส่วนมาน้ำกันพี่น้องนะครับเนา,าะบ่มีผาดบ่มีเสียใจดอกพี่น้องนะครับให้พี่น้องพิจรารณานะครับเบิง่งหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์ตัวได้ตรงกันบ่ตรงกันพี่น้องนะครับเนาะ วิ่งบนล่างให้พี่น้องผิดเจอหน้าเอาถือผิดมักตัวใดพี่น้องเลือกเอาแต่ว่าจากไหนมันก็นกนถือก,กู่แล้วนะพี่น้องสำนักแต่ละสำนักจากไหนก็นถือก,กู่แล้วนะพี่น้องจากไหนก็นถือครับอกม,มีคำว่าผ่านผมมีคำว่าหลุดพี่น้องถือจะได้ก็ถือนะ วิ่งบนล่างหนึ่งเก้านะครับหนึ่งกับเก้าพี่น้องหนึ่งกับเก้าเนาะหนึ่งกับเก้าเป็นของปู่สี่หนึ่งพี่น้องนะครับ พี่น้องติดตามเพนเดอร์งานพนก็ดีคือกันพี่น้องนะครับบ่แเป็นวาเพนหลุดเราติดตามเพนพี่น้องติดตามพนอาจพนสิมีมองแก้มือพี่น้องนะครับอาจจะมีดีมีดียังไงก็มีดีแน่นอนพี่น้องนะครับมีดีแน่นอนพี่น้องนะครับพี่น้องบ่ต้องไปคิดว่าสิบบมีดีมีดีแน่นอนนะครับสาหรับปูซีหนึ่งนะพนหลุดแค่ข้างเดียวพี่น้อง แตะขังตัวไปอาธิติติติกันก็นได้นะครับให้กำลังใจเบื่อ,อาาพี่น้องมาบิงจับคู่ปู่สีหนึ่งพี่น้องนะครับจับคู่ปู่สีหนึ่งเดอ้อหนึ่งหนึ่งพี่น้องหนึ่งสอง หนึ่งสามหนึ่งสี่นะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง,ส,ส,างส,ส,าสามหนึ่งสี่พี่น้องนะครับพี่น้องครับมาเบิ้งชุดที่สองของปูส่สีหนึ่งเนาะ ว่าแนวทางเพื่นสีหายตัวใดพี่น้องนะครับเมื่อบึงเมื่อิดเจรา้ากันไปพร้อมๆกันพี่น้องนะครับคือพอใจดีบอกพี่น้องถ้าพี่น้องมักก็คือจัดคัดก็คือผ่านเดอ้อนะครับชุดที่สองเก้าหนึ่งเก้า สองเก้าสามเก้าสี่นะครับนี่คือแนวทางของปูซีหนึ่งพี่น้องเอามาฝากพี่ตอน,น้องนะ นะครับวันที่20พฤศจิกาสองห67พี่น้องนะครับของปูซีหนึ่งเมื่อนี่ชุดฟันทงพี่น้องนะครับได้ดุ่นได้เห็นกันแน่นอนพี่น้องนะครับชุดฟันทงเด้อชุดฟันทงเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้องเดีย๋ยวพี่น้องสิได้เห็นได้สาบได้เบิ่งกันแน่นอนพี่น้องว่า เพิ่นสีฟันท่วงตัวใดเดี๋ยวอีกประมาณจากโมงสองโมงเนพี่น้องดูกันในนอนพี่น้องเฝ้ากดไลค์กดแชร์ตัวติดตามกันลหลายพี่น้องให้กำลังใจเพิน่นเพิ่นสีมี่อ่าลังใจเอาเด็ดเด็ดฝากพี่ฝากน้องเอาพี่น้องู้ใดเป็นแฟนครับแฟนช่องของปูสีหนึ่งพี่น้องแคบหนาจอบพ่นไวเป็นพยานหลักฐาน วันนี้สองทุ่มครึ่งแน่นอนรู้เรื่องพี่น้องนะครับสองทุ่มครึ่งรู้เรื่องแน่นอนพี่น้องนะครับวันที่20พฤศจิกายน2567ก็ดลาวพัฒนาปู4ี่หวิ่งบนล่าง1กับเก่าพี่น้องจับคู่1 1 1 2 1 3และ1 4 9 1 9 2ี3เกเกเกและเกพี่น้องแคปปนมาจอไว้พี่น้อง แค็บหน้าจอยและพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด,กด,กดติดตามปูสีหนึ่งนะครับเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เลพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ